อ้าว ทอฝันเท้าชิดเท้าชิด อาโยน
เดี๋ยว
ย่อลง
ไหนเส้น
เออเอาให้พี่วันก่อน เอาทอฝันก่อนก็ได้อะย่อตัวลงมาปึ๊บ อ้าว โอ้ อาโยน
ย่านหัวติ เดี๋ยว
เอา
เอาตะวันตีเลยลูกดำๆเล็กๆอ่ะโยนใส่เลย
โยนมันใกล้ลูกดำ
ไอ้นั่นออกนะ
หนูจะเขียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปยืนรอก่อนหนูไม่ต้องเดินหนูรอ
หยุดก่อนเดี๋ยวหนูจะขี่
อ๋อเดี๋ยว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 
เส้นมันจะอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออ เออ ไปยืนรอที่ลูกทีนี้ เออ
เส้นอยู่ตรงนี้จ้ะเส้นอยู่ตรงนี้
อย่าเดินอย่าเดินพี่ฝันพี่ฝัน พี่ฝันไม่เดิน พี่ฝันไม่เดินไม่อุ้ม
ทำไม
มาทางนี้มาหายาย
หยุดก่อนหยุดก่อนเจ้าแมว
พี่ฝันจะเดินมานี่มานี่พี่ฝันเดิน รู้เรื่องไหมเนี่ย มานี่มาหายายสิ